เดี๋ยวคลิปนี้จะพาทุกคนไปรู้จักกับคาเฟ่ลับกลางทุ่งนาเขียวขจีแบบนี้เลย ที่จังหวัดฉะเชิงเทราและนี่ก็คือมานาแลนด์นะครับผม ตั้งอยู่คลอง 19 ย่านบางน้ำเปรี้ยว ใครแวะไปเที่ยวแถวนั้นก็ลองเลี้ยวไปชมบรรยากาศแล้วก็แวะชิมอาหารร้านเขาได้นะครับ เพราะว่าร้านนี้เขาทำอาหารอร่อยนะทุกคนเพราะลูกค้าในร้านเขาว่าส่วนใหญ่จะเป็นลูกค้าเก่าที่กลับมากินซ้ำทั้งนั้นนะ เดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศของร้านนี้กันครับ ด้านในของร้านเขาก็จะมีการนำผ้าขาวม้ามาผูกประดับไว้ตรงสะพานทางเดินกลางทุ่งนานะครับ ซึ่งเขาจะจัดที่ไว้สำหรับให้นั่งเล่นชมวิวด้วยครับผม ใครไปที่ร้านนี้ก็อย่าลืมเข้าไปด้านในสุดของร้านเพื่อไปนั่งชมวิวกันนะครับ นอกจากนี้เขาก็ยังมีเปลยวนให้นอนเล่นใต้ต้นไม้ด้วยครับ แล้วก็มีชิงช้าให้นั่งเล่นด้วยครับทุกคน มุมนี้น้องๆหนูๆน่าจะชอบ นั่งๆอยู่ก็มีน้องวัวมาเดินเล่นโอ้ยบรรยากาศดีมากเลยอะทุกคน วิวทุ่งนาคือสุดลูกหูลูกตาจริง ๆ มองไปทางไหนก็เขียวขจีไปหมด ที่นั่งทานอาหารริมน้ำก็มีนะครับผมเดี๋ยวเราไปดูรีวิวอาหารกันบ้างดีกว่าครับ เริ่มจากที่เมนูแรกเมนูนี้ก็คือ กุ้งคั่วพริกเกลือนะครับที่รีวิวเมนูนี้เป็นเมนูแรกก็เพราะว่าเขาทำออกมาได้อร่อยมากๆเลยอะทุกคน กุ้งเขาสดมาก เพราะเขาไม่ได้ซื้อกุ้งแช่แข็งมาทำอาหารนะครับเพราะเขาไปซื้อกุ้งจากบ่อกุ้งของชุมชน แล้วเอามาปรุงกับรสชาติของทางสูตรของร้านเขาเองยอมรับเลยว่าเมนูนี้เขาทำออกมาได้อร่อยมากๆ เมนูต่อไปคือเมนูเมี่ยงปลากระพงนะครับเขาจัดจานออกมาได้ว้าวมากเพราะของจริงมันใหญ่นะทุกคน อีกหนึ่งจุดแข็งของร้านนี้ก็คือน้ำจิ้มเขาทำออกมาได้แซ่บนะครับ เมนูต่อไปคือเมี่ยงปลาทูนะครับปลาทูนี่เขาก็ไปซื้อมาจากของชุมชนนะครับผมเพราะว่าในชุมชนเขานึ่งเองเลยครับส่วนน้ำจิ้มก็ยังแซ่บเหมือนเดิมใครเป็นสายชอบกินปลาทูน่าจะชอบเมนูนี้นะครับเมนูต่อไปคือเมนูยำปลาแซลมอนนะครับผมลืมบอกไปว่าที่ร้านเนี่ยเป็นร้านอาหารอิสลามนะครับแต่ไม่ได้มีขายแค่เนื้อนะครับอย่างที่รีวิวมานะครับผมเขามีอาหารทะเลด้วย ใครที่ไม่ทานเนื้อไม่ต้องกังวลว่าจะไม่มีเมนูอื่น ๆ ให้ทานนะครับเนี่ยขนาดเมนูปลาแซลมอนยังมีเลยครับทุกคนเพราะเมนูที่นี่เขามีหลากหลายมากๆ อาหารจานเดียวก็มีนะครับส่วนยำปลาแซลมอนน้ำยำก็ดีครับทุกคน เมนูต่อไปคือข้าวเหนียวไก่ทอดเสิร์ฟมาพร้อมกับน้ำจิ้มแจ่วนะครับไก่ทอดนี่แทบจะเป็นอาหารหลักของคนอิสลามไปแล้วนะครับเพราะฉะนั้นไว้ใจเรื่องรสชาติของเขาได้เลยครับถึงแม้จะเป็นอาหารอิสลามแต่น้ำจิ้มแจ่วก็ทำออกมาได้ดีนะครับทุกคนแต่ที่ขาดไม่ได้เลยก็คือเมนูเนื้อนะครับผมแล้วรอบนี้ผมได้ชิมก๋วยเตี๋ยวเนื้อนะครับแต่ตอนชิมผมก็มีความรู้สึกว่ารสชาติมันติดหวานไปหน่อยก็เลยบอกกับทางเจ้าของร้านเขาอะครับซึ่งเจ้าของร้านเขาก็บอกว่าหวานมาจากน้ำกระดูกนะครับเพราะเขาใช้กระดูกในการทำน้ำซุปก๋วยเตี๋ยวอะเยอะมาก แล้วเนื้อที่เขาใช้ก็ดีนะครับทุกคนทุกคนลองดูดีมีไขมันแทรกอยู่ในชิ้นเนื้อเยอะมาก ไปต่อกันที่เมนูของหวานกันบ้างดีกว่านะครับเริ่มต้นกันที่เมนูนี้เลยเลยครับผมเมนูนี้มีชื่อว่าโรตีบอมบอลลูนนะครับภายในจานเขาก็จะเสิร์ฟมาพร้อมกับผลไม้นะครับผมเช่นส้มกล้วยสตรอเบอรี่นะครับโดยตัวโรตีจะเป็นโรตีกรอบนะครับผมราดมาด้วยน้ำผึ้งที่มีกลิ่นหอมของเมเปิลเมนูต่อไปคือเมนูสตรอเบอรี่ชีสเค้กนะครับผมเมนูนี้ถ้าใครไม่ทานนี่คือถือว่าพลาดมากๆเลยนะครับเหมาะสำหรับคนที่ชอบทานหวานน้อยนะครับผมแล้วทุกคนลองดูดิพอตักออกมาแล้วอะเนื้อชีสเค้กยังเนียนละเอียดอยู่เลยอะพอเขาใช้วัตถุดิบเกรดพรีเมียมนะครับพอทานเข้าไปแล้วละมุนลิ้นมาก นอกจากนี้เขาก็ยังมีเมนูของหวานอื่นๆอีกนะครับผมอย่างเช่นขนมปังสังขยา หรือรวมมิตรน้ำกะทินะครับ แล้วก็ยังมีเมนูเครื่องดื่มอีกด้วยอย่างเช่นอิตาเลียนโซดา แล้วก็กาแฟนะครับ เดี๋ยวเรามาสรุปรายละเอียดกันอีกครั้งกันดีกว่านะครับผม ร้านนี้มีชื่อว่ามานาแลนด์ตั้งอยู่ในคลอง 19 อำเภอบางน้ำเปรี้ยวจังหวัดฉะเชิงเทรานะครับ ร้านเขาหยุดทุกวันพุธนะครับผม เปิด 10 โมงเช้าจนถึง 6 โมงครึ่ง ใครชอบก็ลองตามกันไปดูนะครับผม เดี๋ยวคลิปนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับ ไปแล้วนะครับ บ๊ายบาย